เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินปิ้งย่างเกาหลีที่อร่อยจัดเต็มมากๆย่านรังสิตแถมคุ้มมาก
แถม
สามเจ็ดเก้า รวมทุกอย่างไม่จำกัดเวลา
ร้านนี้ชื่อกังนัมบีบีคิวคลองห้าธัญบุรี
ในตลาดพาเจริญบรรยากาศในร้านก็กว้างขวางสะอาดตาไม่อึดอัดรายอาหารของเขาก็ตักเหมือนบุฟเฟ่โรงแรมเลยค่ะ
บรร อา
ในส่วนของของทอดแล้วก็ของทานเล่นเนี่ยมีให้เลือกประมาณ
ค่ะ
สิบ กว่าอย่างเลยของเขาก็คือเติมร้อนๆตลอดเพราะว่าหมดไวมากตัวเอกของของทานเล่นต้องยกให้อันนี้เลยนะคะพิซซ่าชีสเกาหลีไก่ทอดเกาหลีคิมบับหรือว่าซุปต่างๆเนี่ยก็สามารถตักได้เองเลยเข้าใจแล้วว่าทำไมร้านนี้เขาไม่จำกัดเวลาเพราะแค่เลือกของที่จะกินเนี่ยก็ปาไป
ของ ตัว พวก เข้า
ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งของร้านนี้หมูเขาจะหมักเป็นแบบ
ค่ะ
dry age นะคะหรือใครที่ชอบกินเป็นแบบหมักซอสเนี่ยเขาก็มีแบบหมักโคชูจังหมักเต้าเจี้ยวแล้วก็หมักซีอิ๊วและเขาก็ยังมีหนังหมูกับเนื้อไก่ด้วยนะเอาเป็นว่ามีของให้เลือกกินเยอะมากๆจริงๆค่ะต้องกด
ค่ะ และ เอา
save แล้วตามไปดูเองนะคะหลังจากที่แยกย้ายไปตามหาวัตถุดิบกันมา
ค่ะ
เราก็มาเริ่มกินกันได้เลยพิซซ่าอันนี้คือ
พิซ
number one มากยืดสุดทำมาร้อนๆทุกถาดค่ะในส่วนของของทานเล่นเราก็กินกรุบกริบกรุบกริบพอเดี๋ยวกินปิ้งย่างต่อไม่ไหวแต่ดูเหมือนไม่มีใครอ่านไลน์กลุ่มเลยค่ะกินจริงจังเวอร์ส่วนของปิ้งย่างเขาก็มีที่ดูดฟันมาให้ทุกโต๊ะเลยค่ะไม่ต้องกลัวหัวเหม็น
ค่ะ แต่ ใน ที่ชอบ